สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผม Man kosin นะครับที่เพจ Man kosin แล้วก็ทาง ไลน์ แอด แมนโกสินนะครับรวมถึงช่องทางของ channel ผมด้วยนะครับ ช่อง One Man Show นะครับอ่าก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยหลายคนถามมาเกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในการอุ่นเครื่องกับฮ่องกงเมื่อวานนี้นะครับ ก็เห็นถามมาเยอะก็เลยอัดคลิปเล่าประมาณนึงก็เลยแล้วกันนะครับว่าจะ มีส่วนไหนที่สามารถที่จะพูดได้บ้างเพราะว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ แต่ก็ได้ปรึกษา ทางทีมสตาฟแล้วก็รวมถึง คนในแวดวงฟุตบอลพวกโค้ชเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะต้อง กังวลกับการสเกลของคู่แข่งเพราะว่ามันเป็นการลองทีมแล้วก็อีกอย่างตัวหลักๆก็ยังขาดหลายคนทั้งตัวจากบุรีรัมย์ที่ติดภารกิจในลีกครับนะฮะรวมไปถึงผู้เล่นจากต่างประเทศนะฮะที่ยังไม่มาอีกหลายรายเลยนะครับ สามสี่ คนเนี่ยก็น่าจะพูดได้คือเกมเมื่อวานนี้นะครับไทยกับฮ่องกงฮ่องกงเป็นชุดใหญ่ทีมชาติไทยเป็นชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับเตะกันที่สนามศรีพะโลนะครับชลบุรี ในการส่งผู้เล่นลงเล่นเนี่ยทางโค้ชก็เลือกใช้งานผู้เล่นที่ เรียกว่าอยู่ในข่ายที่อาจจะตัดตัวแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ยังไม่เคยเห็นฟอร์มหรือว่าเห็นฟอร์มมาน้อยนะครับพวกจากต่างประเทศอย่างอาชิตพลคีลมมาเซลซิกฮาร์ดยานิกนุสบอมนะครับเป็นต้นนะฮะก็ตัวผู้เล่นที่ลงสนามเป็นตัวจริงประตูเป็นเกียรติพลอุดมนะครับแบ็กซ้ายใช้ยานิกนุสบอมเซนเตอร์คู่เป็นวันชาติชูสงกับอนุศักดิ์ใจเพชรแบ็กขวานี่ก็เป็นทาง ทิติทุมพรนะครับส่วนกลางก็มี คนที่ยืนก็มีปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับมีจักริดพาลพลเอกนิษฐ์ปัญญานะครับบาเซลซิกฮาร์ด กองหน้าคู่ก็เป็นทาง อาชิตพลคีรีลมกับกรวิทยาสาอันนี้คือตัวจริงนะครับซึ่งก็เล่นไปสักพักนี่วันชาติชูสงก็โดนนักเตะฮ่องกงเสียบแล้วก็เจ็บต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับก็ ถือว่าเป็นจังหวะที่น่ากลัวมากแต่ว่าข่าวอัปเดตล่าสุดก็คือวันชาติไม่ได้เจ็บหนักก็พักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็กลับมาเล่นในชุด ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียได้ นะครับก็มีการเปลี่ยนผู้เล่นเข้าออกนะฮะในครึ่งแรกครึ่งหลังอยู่พอสมควรในครึ่งหลังก็ได้ส่งพวกอย่าง ตัวผู้เล่นอื่นๆที่อยากจะลองนะครับมีสลับเอา กองหน้านะครับอย่างอาชิตพลออกแล้วก็มีพัตติกุตาฟสั้นลงมานะฮะมีคนอื่นๆเนี่ยผมก็นึกสดๆไม่ค่อยออกอ่ะก็คือใช้ผู้เล่นไปประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คนประตูเนี่ยได้ใช้ครบสามคนเลยนะครับทั้งเกียรติพลอ่าแล้วก็รวมไปถึงวรวุฒิสุขุนานะครับแล้วก็สุพนัสสวดทรงก็สลับกันเล่นนะครับก็เกียรติพลอุดมนี่ก็ตอนนี้หายเจ็บแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ็บก็ลงเล่นได้แล้วก็น่าจะเป็นตัวเลือกหลักเลยยังขาดแค่คนเดียวคือณพลละครพลที่ยังไม่เดินทางมาเพราะว่าติดแข่งกับบุรีรัมย์อยู่นะครับก็เกมนี้ฮ่องกงชนะไทยไป หนึ่งศูนย์ ครับครึ่งหลังฮ่องกงโดนใบแดงไล่ออกไปด้วยเพราะว่าไปชักศอกใส่เบ้าตาของพาทิกุตาฟสั้น คิ้วแตกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าฮ่องกงเล่นหนักมากนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอุ่นเครื่องกับชลบุรีก็เรียกว่าเล่นกันหนักจนเกือบจะมีเรื่องมีราวเกือบจะต่อยกันเลยนะครับเมื่อวานนี้อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยก็เล่นหนักอีกผมก็เลยหวาดเสียวอยู่ว่าตัวหลักๆจะเจ็บเอาซึ่งก็ถือว่าทางโค้ชโย่งกับโค้ชโชครวมถึงซอบาเนี่ยตัดสินใจได้ถูกครับในการที่ไม่ส่งตัวหลักลงสนามไม่ว่าจะเป็นกฤษดากาแมนธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเชยพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับเบนจามินเดวิสไม่ได้ลงเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดลงไปเจ็บมาไม่คุ้ม ซึ่งเดี๋ยวทีมชาติไทยก็จะไม่มีเกม ลงทีมอุ่นเครื่องกับทีมอื่นแล้วก็จะมีการลงทีมกันเองนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่จะตามมาวันนี้ก็มีนิโคลัสมิเคลสันเดินทางจากโคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กมาถึงเมืองไทยที่สุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าแคมป์แล้วด้วยนะครับทันทีเลยหลังจากเพิ่งจะเหนื่อยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมากับเกมเดนมาร์กคัพรอบชิงในเกมที่โอเดนเซ่แพ้จุดโทษมิดทิลแลนด์นะครับส่วนอีกสองคนที่ยังไม่มาก็จะเป็นทางโจนาธานเข็มดีกับทาง ชันรงค์พรหมศรีแก้วซึ่งจะไปที่อุซเบกิสถานเลยนะครับจะเดินทางวันที่สามสิบอ่าก็คงไปเจอกันที่นู่นเลยครบทั้งหมดยี่สิบสามคนการตัดตัวเนี่ยก็จะบอกว่าตาม deadline จริงๆแล้วของ เอ เอฟ ซี เขาให้ส่งชื่อภายในวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนายนเอ้ยขออภัยครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเพื่อจะแข่งเกมแรกกับเวียดนามในวันที่สองมิถุนายนนะฮะแต่ว่าตอนนี้จริงๆเขาคือตัดไว้แล้วแหละนะครับ ยังแค่ไม่ประกาศเป็นทางการคือมีอยู่ในใจแล้วนะครับเมื่อวานก็อาจจะเป็นการลองทีมตัดตัวครั้งสุดท้ายด้วย ก็วันที่สามสิบเดินทางเขาบอกว่าตัดตัวได้ที่สามสิบเอ็ดส่งชื่อได้สามสิบเอ็ดใช่ไหมฮะแต่ว่าตัดตัวไม่จำเป็นต้องตัดวันสุดท้ายคือตัดก่อนก็ได้ส่งก่อนก็ได้ส่งก่อน deadline ได้นะครับก็คาดว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเนี้ย นะฮะก็คงจะมีการประกาศรายชื่อยี่สิบสามคนสุดท้ายเพื่อออกเดินทางในวันที่สามสิบนะครับก็คงไม่มีพลิกโผอะไรนะครับตัวหลักๆก็คงติดทีมกันหมดนะฮะผู้เล่นไทยก็น่าจะมีหายไป คนที่เล่นอยู่ในไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็โดนตัดหมดนะครับตัวนอกไม่น่าจะโดนตัดเลยประตูเนี่ยน่าจะตัดออกไปสองคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในกองหลังน่าจะมีตัดออกเยอะหน่อยกองหน้าก็น่าจะตัดเยอะหน่อยกลางเนี่ยอาจจะมีแค่คนสองคนที่โดนตัดนะครับผมก็ยังพูดระบุชื่อได้ไม่ไม่หมดเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทราบทุกคนนะครับว่าใครโดนตัดบ้าง อ่าก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่ข่าวดีก็คือแต่ละคนไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมากมายหายทันแน่นอนนะครับเป็นแค่การ recovery แล้วก็เป็นการคลายกล้ามเนื้อเพราะว่าบางคนเจ็บมาจากซีเกมอย่างเชียร์พัฒน์ก็เจ็บจากซีเกมนิดหน่อยนะครับตรงบริเวณขาซ้ายน่องซ้ายน่องขวาสิน่องขวานะฮะที่โดนอินโดเนี่ยเปิดปุ่มใส่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเมื่อวานนี้ก็ได้พักไปแล้วอาชิตพลที่เห็นล็อกขาพันพันข้อเท้า หนาๆเนี่ยก็คือก็มีปะทะนิดหน่อยครับแต่ว่าก็เป็นการบาดเจ็บธรรมดาของการลงแข่งฟุตบอลอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าภาพรวมทีมชุดนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยนะฮะ ผมเดาไว้ว่าถ้าเป็นสิบเอ็ดตัวจริงที่น่าจะเลือกใช้งานลองมาวิเคราะห์เล่นๆดูนะครับประตูเนี่ยผมว่าเกียรติพลอุดมน่าจะได้รับโอกาสก่อนนพพลละครพลเรื่องของความสูงแล้วก็ประสบการณ์ในการลงเล่นเกมลีกอย่างต่อเนื่องมากกว่านะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแบ็กซ้ายเนี่ยน่าจะเป็น ยานิกนุสบอมแล้วเพราะเห็นว่าเล่นดีเล่นเด่นเลยนะครับ เล่นเด่นในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็ในซ้อมด้วยถึงแม้จะเป็นคนเตะเท้าขวาแต่ว่าเล่นแบ็กซ้ายโอเคเกมรับดีเกมเติมเกมรุกก็ประสานงานกับเพื่อนได้ดีเซนเตอร์คู่เนี่ยคนหนึ่งก็เป็นกฤษฎากาแมนอยู่แล้วอีกคนหนึ่งต้องมาเลือกกันนะครับระหว่างโจนาธานเข็มดีหรือวันชาติชูสงเพราะว่าโจนาธานอาจจะเป็นเรื่องของ passion แล้วก็การ โหม่งการสกัดแต่ว่าวันชาติชูสงเนี่ยสิ่งที่ผมได้รับรู้มาคือเขาเป็นกองหลังที่โหม่งทำประตูได้นะครับลูกอากาศดีแล้วก็บอลบิวอัพบอลจ่ายกับพื้นดีเวลาเราได้เตะมุมเวลาเราได้ฟรีคิก จะสังเกตว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสโหม่งทำประตูแต่ว่าชุดนี้วันชาติเป็นคนที่โหม่งดีมากนะครับก็น่าจะเป็นวันชาติเป็นตัวเลือกสอดแทรกได้แบ็คขวายังไงก็นิโคลัสมิเคลสันอยู่แล้วนะครับระบบผมว่าน่าจะเป็นระบบเดิมคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตาม Thailand Way นะครับกลางคู่สองคนก็ต้องเป็นทางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับเชียร์พัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับกลางสามคนข้างบนเนี่ยอันนี้เลือกยากเป็นตำแหน่งที่เลือกยากมากเพราะว่าเล่นดีหลายคน ตรงกลางคนที่ยืนตรงกลางผมว่าจะเป็นเบนจามินเดวิสอ่าทางขวาเนี่ยน่าจะเป็นชันรงค์พรหมศรีแก้วนะครับทางซ้าย เอกนิษฐ์กับสุพนัทผมว่าเป็นสุพนัทก่อนหรืออาจจะเป็นสุพนัทไปยืนหน้าเป้าก็ได้ นะครับแต่ผมว่าถ้าจะเน้นการ cross ของด้านข้างที่มีนิโคลัสแล้วเนี่ยต้องมีกองหน้าที่เข้า cross ดีๆแล้วก็โหม่งได้ซึ่งผมก็เลยมองว่าสุพนัทอาจจะมาเล่นเป็นหน้าซ้ายนะครับแล้วก็ให้หน้าเป้าเนี่ยเป็นอาชิตพลคีรีลมในชุดนี้กองหน้าอาชิตพลซิกหาดซิกหาดนี่เป็นข้างด้านข้างมากกว่าเกมอุ่นเครื่องก็ลองเล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายไปแล้วนะครับแล้วก็มีกุตตับสั้นแล้วก็กรวิทย์นะครับรวมถึงธีรศักดิ์เผยพิมายอ่ะเอาในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยคนที่แข็งแกร่งพังพักพิงบอลได้แล้วก็สามารถจะโหม่งได้เข้าฮอสได้เนี่ยไปกับบอลได้ผมมองว่าอาชิตพลแข็งสุดเลยนะถ้าไม่นับสุพนัทนะฮะสุพนัทจะไม่ได้แข็งในเรื่องของการปะทะแต่ว่าอาชิตพลแข็งสุดแล้วไปกับบอลได้แพทริกกุตัฟซันลูกโหม่งอาจจะยังมีปัญหาอยู่ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นจอมโหม่ง ส่วนกรวิทย์กับธีรศักดิ์เนี่ยผมว่ารูปร่างอาจจะเป็นรองในการไปเล่นกับเกาหลีใต้นะครับหรือแม้กระทั่งเจอกับกองหลังของเวียดนามซึ่งเราเห็นในซีเกมแล้วว่า ความได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าหน้าเป้าเนี่ยก็ต้องเลือกเอาอาชิตพลคีรีลมหรือถ้าเป็นเล่นแบบบอลที่จะสไตล์แบบบาซ่าติ๊กต็อกหน่อยแล้วก็มีการต่อบอล possession ไปตามช่องตามลายค่อยๆเคลื่อนกันไปก็อาจจะเป็นสุพนัทก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นคนที่เข้าฮอสจบสกอร์แล้วก็วิ่งสายหาตำแหน่งได้ดี ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับสิบเอ็ดตัวของ ยู ยี่สิบสาม ชุดใหญ่ จริงๆก็ยังมีสอดแทรกได้ในหลายตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะตัวกลางรุกสามคนเนี่ยสามารถจะหมุนได้หลายคนเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีข่าวมีอะไรมาอัปเดตกันให้ติดตามกันเช่นเคยอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงว่าไหนมีทีมฟุตบอลไทยเตะก็จะมาวิเคราะห์กันด้วยฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับในเพจแมนโกสินแล้วก็เข้ามาคุยกันเป็น community ได้ใน ไลน์ แอดครับแอดแมนโกสินนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ